Me on a trip around the moon. You add shooting stars to all my blue. I'm falling in love with every move. You give me something to lose.
วันอาทิตย์ที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายณัฐพงศ์ แตงสุวรรณ นายกเทศมนตรีเมืองบางแก้ว เป็นประธานเปิด โครงการทุนการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนผู้ด้อยโอกาส และโครงการเงินช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในเขตเทศบาลเมืองบางแก้ว โดยมีนายบุญชู กรานรอด รองนายกเทศมนตรีเมืองบางแก้ว กล่าวรายงานการจัดโครงการพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการ และนักเรียนประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมณห้องประชุมชั้น ห้า เทศบาลเมืองบางแก้ว
Around the moon, you add shooting stars to all my blue. I'm falling in love with every move. You give me something to lose, baby. All I need is you. Give me some, give me something that I could lose. Baby, oh, baby, oh, all I need is you. Give me some, give me something that I could, I could lose. Baby, oh, baby, oh, all I need is you. Give me some, give me something that I could lose.